เกิดความสับสนสื่อต่างประเทศรายงาน Miss World ได้เงินสด 1 ล้านดอลลาร์ทันที ซึ่งไม่ใช่แบบนั้นเป๊ะๆ เกิดความสับสนนะครับระหว่างเงินรางวัลจริงกับมูลค่าของรางวัลและสิทธิประโยชน์ที่สื่อต่างประเทศนะฮะมักรายงานยอดรวมทำให้คนเข้าใจว่า Miss World ได้รับเงินสด 1 ล้านดอลลาร์ทันที ซึ่งไม่ใช่แบบนั้นเป๊ะๆนะครับโดยตัวเลข 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 22-26 ล้านบาท ที่บางข่าวบอกว่าโอปอหรือผู้ชนะ Miss World จะได้รับนั้นหมายถึงมูลค่าของของรางวัลและสิทธิประโยชน์ตลอดปีแห่งตำแหน่งนะฮะซึ่งไม่ได้หมายถึงเงินสดทั้งหมดนะครับโดยจะประกอบด้วยเงินสดจริงจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 150,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3.7 ถึง 5.5 ล้านบาท จ่ายโดยองค์กร Miss World และผู้สนับสนุนหลัก ส่วนที่2นะครับนั่นก็คือค่าที่พักบวกค่าเดินทางบวกค่าชุดและอื่นๆ ตลอดการปฏิบัติภารกิจในกว่า 10-20 ประเทศตลอดปี รวมถึงที่พัก 5 ดาว บิน Business Class และค่ารับรองต่างๆ รวมมูลค่าหลายแสนดอลลาร์ และในส่วนที่3นะครับของขวัญจากผู้สนับสนุนนะครับเช่นเครื่องประดับเสื้อผ้าสกินแคร์เครื่องสำอางทั้งที่ใช้จริงและที่ได้รับกลับบ้าน และส่วนที่4นะครับเป็นทุนการศึกษาถ้าใช้สิทธิ์ก็สามารถเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอก หรือโปรแกรมอบรมจากสถาบันนานาชาติได้ ในส่วนที่5นะครับดีลถ่ายแบบแฟชั่น และงานพรีเซนเตอร์ที่ Miss World จัดหาหรือประสานงานให้ บางรายได้เพิ่มเป็นหลัก 10 ล้าน หากได้รับความนิยมสูง ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่าเงินสดจะอยู่ประมาณ 3-5 ล้านบาท ค่าตัว ค่าเดินทาง ค่าโปรโมท ค่าที่พักของใช้ตลอดปีจะอยู่ราวๆ 20-25 ล้านบาท ถ้าใช้สิทธิ์ครบ มูลค่ารวมก็จะแตะ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้จริง สรุปสั้นๆนะฮะก็คือมูลค่า 1 ล้านบาท ไม่ได้หมายความว่า Miss World จะได้รับเงินสดทั้งหมด แต่หมายถึงผลประโยชน์ที่รวมแล้วมีมูลค่าเทียบเท่าหรือมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ตลอดการดำรงตำแหน่ง 1 ปีนั่นเองนะครับคราวนี้เพื่อนๆก็หายสงสัยกันแล้วนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามห้องข่าวพีนิวกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ